มาครับทุกคนและนี่คือการทำ Ice cream ครับ
และนี่คือ 3 วัตถุดิบหลักที่คุณต้องรู้ในการทำ Ice cream ที่ดีครับ
ไอติมอร่อยอยู่แล้ว
Let's get it การทำ Ice cream แบบง่ายๆ จริงๆ มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะ โดยเขาจะประกอบด้วย 2 วัตถุดิบสำคัญก็คือ 1 ของเหลว ตัวนี้จะเป็นอะไรก็ได้ตั้งแต่นมหรือครีมทั่วๆไปนำมาผสมกับน้ำตาลที่เป็นวัตถุดิบที่ 2 ครับ อาจจะฟังดูแปลกแต่น้ำตาลถือเป็นวิธีดั้งเดิมที่ทำให้เนื้อ Ice cream เนียนนุ่ม เนื่องจากน้ำที่ผสมน้ำตาลจะมีจุดเยือกแข็งที่ต่ำกว่า 0 องศาทำให้เนื้อ Ice cream ยังมีความ creamy ไม่แข็งเป็นก้อนใน freezer นะ ส่วนวัตถุดิบที่ 3 อย่าง emulsifier agent หรือไข่แดงน้ำมันเนยอะไรก็ได้ที่เป็นไขมันก็จะยิ่งช่วยให้ Ice cream ของเรามีเนื้อที่เนียนขึ้นไปอีกฮะ แต่หากใครใช้ไข่ไก่ก็ตั้งไฟส่วนผสมให้ถึง 85 เซลเซียสเพื่อกำจัดแบคทีเรียด้วยนะครับ ถึงตอนนี้คนที่ไม่มีเครื่องทำ Ice cream ก็สามารถใช้วิธี
Good old friend.
ถ้วย 2 ใบใส่น้ำแข็งผสมเกลือวางซ้อนกันตีได้ ส่วนครัวบ้านใครเจ๋งมีเครื่องทำ Ice cream ก็จัดไปครับ เครื่องที่ผมมีของนินจาเราจะเอาส่วนผสมไปแช่ให้แข็งดีก่อนจะเอาเขามาเข้าเครื่องปั่น ที่เมื่อเขาปั่นได้ที่เราก็จะได้ Ice cream เนื้อเนียนแบบง่ายๆ ออกมาแล้วครับ บอกเลยนะว่า Ice cream ทำไม่ยากแต่ด้วย ref ที่ผมหามาอยากทำตามสปอนบ๊อบความลำบากมันก็มากองอยู่ตรงนี้นี่แหละ สิ่งที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้คือ Ice cream สายลับ มันจะมีผมที่แตกปลายเป็นหย่อมๆกับน้ำตาที่ไหลพรากเอาเป็นว่า keep it simple แล้วกัน enjoy your dessert ครับ
ไอติมอร่อยอยู่แล้ว นี่ก็เป็นหลักการทำ Ice cream แบบง่ายๆที่เพื่อนๆน่าจะรู้กันแล้วนะครับว่าทำยังไง เอาเป็นว่าถ้ามีโอกาสก็ไว้ไปลองทำกันดูได้ คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ โชคดีฮะ